เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วพบอยู่ถึงฝั่ง ชิบหาย เฮ้ยเกือบถึงตา หนึ่งศูนย์ครับ โอ้สลันมาดีครับวันนี้ เฮ้ย เปิดแล้ว วีต้องเตะนะโอ้ย เอาแล้ว เจม เจมเจม แล้วยกให้พี่ตั้มให้น้องเสิร์ฟ เจมยกให้พี่ตั้มให้น้องเสิร์ฟ
ได้ครับได้เดี๋ยวให้น้องเสิร์ฟเฮ้ยกูว่างคักเดี๋ยวเฮ้ย
โอกาสช่องกูมาแล้ว เฮ้ย จัดเต็มเต็มไปเลย มีพวกไอ้พักขา เฮ้ยเสือพวกขามอ่ะ เฮ้ย สลันเฮ้ยไม่ไม่เอา ออกครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ชิบหายแล้ว งั้นไหนโปรโมเตอร์อะโปรโมเตอร์จัดดีอะ นี่เดี๋ยวพงลงกับอาร์ม <laughs> อาร์มอยู่ทีมไหนวะ มาอีกคนนึงพอดีเลย โอเค พงอาร์มยาวพอดีเลย เปิด โอ้ยเปิดได้ โอ้ยลูกนี้ครับ หกทีมอีกแล้วมือนี้ เฮ้ยติดบล็อกเฮ้ยทำไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เปิด ยกแล้ว เอ้ยโอ้ยวีเตะให้ ก็ไม่ชอบไม่ชอบไง ก็ไม่ชอบไงไม่ชอบ เฮ้ย เสียดายมากครับ เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อ่าเตะลูกนี้ฮะ ร้อยห้าห้า อู้นักกีฬาเยอะมากครับวันนี้ โอ้ยสลันเสิร์ฟดีจังอะ โอ้โห การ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  การการเลยการ <laughs> นี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีใครเนี่ย <laughs> อู้เจ็ดสิบเอ็ดฮะ หยอดแล้วกินตัวเก่งเอ้ยโอ้โห เอาละครับ สิบเอ็ดแปดฮะ ปึ๊ด กินเตยมาลูกนี้ยกได้แล้วเตะโอ้โห เอาแล้ว ขอแต้มเบียดเบียดคนนี้หน่อยนะ <laughs> ปึ๊ด โยกมาแล้วโอ้โห ก่อเท่าไหร่ฮะ โอ้โหสิบสองต่อเก้าครับ สูสีฮะ บัด โอ้โหลูกนี้ฮะ ลงครับ ข่อยคือตาฟังๆแน่มาเห็นวะ <laughs> บัด เอาละครับเปิดหนึ่งยกมาแล้ว โอ้ยเกี่ยวโอ้ยติดมือฮะต้องตัดมือทิ้งครับลูกนี้ ปาโถแต้มเท่าไหร่นะ อุ้ย <laughs> เสียงดังเชีย เห็นผู้เลี้ยงเราแล้วมือแรงไปแต้มเดียวเกมครับสิบสี่ต่อเก้า โอ้ยเปิด หลุดแล้ว โอ้โหใครครับเนี่ยโอ้ยยกกันแล้วเกม